สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชม สวัสดีชาวเพจกฤษดากู๊ดคาร์นะคะ
จ้าวันนี้เราจะเริ่มแนะนำกันจาก Honda City ค่ะน้องเต๋า
ค่ะ คันนี้เป็น Honda City ปี สองพันเก้า นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง iVTEC นะคะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี คันนี้กับราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าที่ไม่มีเครดิตใช้เงินดาวน์ออกรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้ามีเครดิตก็ฟรีดาวน์นะคะ
ค่ะ
ออกรถศูนย์บาทได้เลยคันนี้นะคะ
จ้า อ่าฮะค่ะ
แล้วก็สำหรับฐานเงินเดือนขั้นต่ำนะคะ คนที่สามารถซื้อได้ไม่ว่าจะเป็น
อ่าฮะ
รปภนะคะ เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจพนักงานที่ เป็นเอกชนนะคะไม่เงินเดือนไม่ผ่านบัญชีก็ได้นะคะ
จ้า พ่อค้าแม่ค้าได้หมดซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะคะตรงนี้
ค่ะ นะคะ คันนี้สีดำนะคะ เป็นรถขวัญใจวัยรุ่นเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะคะ อ่า นี่ล้อแม็กนะ คันนี้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ สามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ก็คือประหยัดน้ำมันนะ ไม่เคยติดแก๊สคันนี้นะ Honda City จะเป็นรถ เขาเรียกว่ารุ่นรุ่น City Car เนาะ City Car ก็จะไม่ใหญ่มาก แต่เขาเน้นภายใน เน้นภายใน เน้นความกว้างของตัวรถตัวถัง
ค่ะ
body นะคะ ข้างหลังสามารถเก็บของได้เยอะนะ เดี๋ยวซูมเข้าไป ข้างหลังนะคะ ท้ายนะคะ ท้ายรถโดยโดยสารเนี่ยข้างหลังเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเก็บของได้เยอะมากนะ เพราะว่ามันจะลึกลงไปนะ ตัวนี้ไป
เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูข้างภายในจะเป็นสีครีมนะคะ คอนโซลสี
ค่ะ
คอนโซลสีดำแล้วก็แผงประตูสีครีม สีครีมตัดเบจนะ
ค่ะ เบาะภายในสีครีมนะคะตรงนี้
Honda City นะคะ เขาจะเป็นแบบแนว built-in นะคะพี่เดือนนะคะ
จ้ะ
เครื่องเสียงนะคะ เขาจะมีติดมากับตัวรถเลยนะคะ ใครที่จะต่อเพิ่มเติมก็ ตอนนี้มันทำได้แล้วเนาะพี่เดือนเนาะ
ใช่ค่ะ
ดัดแปลงได้แล้ว รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นเดียวนะคะ เป็นรุ่นเดียวที่ใช้ ยู เอส บี นะ ไม่มี ซี ดี นะคะ รุ่นนี้ถ้าเป็น standard จะไม่มี ซี ดี นะคะ เป็นรุ่นเดียวที่เล่น ยู เอส บี นะคะ ก็คือสามารถต่อฟังเพลงได้เลยนะคะ พวงมาลัยสามก้านนะคะ เป็นพวงมาลัยเล็กเบานะคะ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงเวลาขับไปไหนมาไหนนี่พวงมาลัยไม่หนักนะ นี่เขาก็จะมีตัด ด้วยโครเมียมนะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบ speed นะคะ ถ้าเราจะจะเร่งนะคะ แซงเราก็สามารถกดปุ่ม speed ได้นะคะ ตรงนี้ อ่ะเกียร์ออโต้ขับง่ายนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าเต๋าป่ะ
ไป
นี่เลยนะคะตรงนี้มาดูกัน ว่าห้องเครื่องเป็นยังไงนะคะตัวนี้ตัวนี้แจ้งก่อนนะว่ารถเพิ่งเข้ามาเนาะสภาพอ่าเรายังไม่ได้ปรับสภาพแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะตัวนี้เนาะ
นี่เครื่อง iVTEC นะคะ ประหยัดน้ำมันตัวนี้เติมน้ำมัน เก้าหนึ่งเก้าห้า โซฮอนะคะ อี ยี่สิบ เติมได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
อ่ะเครื่องเขาก็จะเล็กๆกระทัดรัดนะคะภายในห้องเครื่องเนาะแล้วก็นี่เห็นไหมตัวถัง
จ้ะ
body ของเราการันตีให้หมดนะคะอ่ะแบตเตอรี่นะคะ นี่แบตเตอรี่เล็กๆนะคะ เพราะว่าไม่ต้องใช้แบตตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้เป็น city car ไม่ต้องใช้แบตใหญ่นะแบตเตอรี่เล็กๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
เต๋ากับพี่เดือนต้องขอลาท่านผู้ชมก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ